สวัสดีครับ วันนี้รายการเกษตรพึ่งพาตนเอง จะนำท่าน มาพบกับเทคนิควิธีการตอนกิ่งมะนาวนะครับ ด้วยวิธีแบบประหยัดนะครับ ซึ่งจะมีเทคนิคอย่างไรนะครับ ที่เราเรียกว่าประหยัด รายจ่ายของเราได้นะครับ รายการเรานะครับก็จะนำเสนอเทคนิคต่างๆ เพื่อให้ชาวเกษตรกรนะครับนำไปทำหรือไปต่อยอดแบบลดต้นทุนนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยลดรายจ่ายที่จะเกิดขึ้นกับตัวของสวนของเรานะครับ วันนี้ทางสวนลีลาวดีก็จะมีเทคนิคการตอนกิ่งมะนาวด้วยกะปินะครับ เราจะมีเทคนิคยังไงมีวิธีการยังไงนะครับ เริ่มต้นจากอุปกรณ์ที่เราจะนำไปใช้วันนี้ก่อนนะครับ อุปกรณ์ของเราที่เราจะนำไปตอนกิ่งมะนาวนะครับ เพื่อให้มันออกราก ได้ดีแบบนี้หรือว่าออกรากแบบตุ้มตอนสำเร็จมากๆแบบนี้นะครับ อุปกรณ์เราจะประกอบด้วยนะครับ ตัว ของน้ำยาที่เราเทคนิคที่เราเรียกว่าตอนกิ่งมะนาวด้วยกะปินะครับ ซึ่งจะเป็นน้ำยาเร่งรากที่เราทำขึ้นเองนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ เครื่องดื่มชูกำลัง อันนี้ผมแอบกินไปแล้วหน่อยนึงนะครับ ก็จะเหลือติดต้นขวดอยู่นิดนึง แต่ถ้าเกิดท่านที่จะทำไว้ใช้ปริมาณมากก็ซื้อ เต็มขวดมาแล้วก็ผสมเองเดี๋ยวซึ่งเดี๋ยวเราจะบอกอัตราส่วนในการผสมนะครับ แต่วันนี้เราจะทำเพื่อ ทำเป็นวิธี ให้ทุกท่านได้ชมก่อนนะครับ ผมก็เลยมีเหลืออยู่ก้นขวดนิดนึงนะครับ เริ่มต้นจากเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ขวดที่เราใช้ในการผสมนะครับ ก็จะเป็นขวดเพชรนะครับ แล้วก็กะปินะครับกะปิที่เราใช้ปรุงอาหารนะครับ แล้วก็แปรงอันนี้ใช้สำหรับเอาไปทากิ่งตอนๆนะครับ แล้วก็ช้อน แล้วก็คัตเตอร์นะครับ อันนี้เอาไว้คว้านกิ่ง แล้วก็กรรไกรตัดกิ่งนะครับ เรามาเริ่มทำตัวของน้ำยากันเลยนะครับ น้ำยาของเรานะครับ ผมใช้ปริมาณ กะปิ1ช้อน1ช้อนกาแฟนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใส่ไปนะครับ แล้วก็เทตัวของเครื่องดื่มชูกำลังที่เราเตรียมไว้นะครับ ผสมลงไป นะครับ ผสมแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นตัวของเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ก็คนกันแบบนี้นะครับ คนจนเข้ากันนะครับ ตอนนี้ตัวของกะปินะครับ เข้ากันกับตัวของ เครื่องดื่มชูกำลังและเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ เราจะทำให้มันเข้ากันมากกว่าเดิมนะครับ ก็นำเทกลับเข้าไปในขวดนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ แล้วก็เขย่า เพื่อมันเข้ากันมากกว่าเดิมนะครับ ทั้งตัวของเครื่องดื่มชูกำลังกับกะปิ อันนี้ก็จะเข้ากันเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็พร้อมที่จะนำไปตอนกิ่งของมะนาวได้แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีการที่จะนำไปตอนกิ่งมีวิธีการยังไงครับ ตามมาชมเลยครับ ครับ คราวนี้เราก็มาดูว่าที่หลังจากที่เราผสมน้ำยาเร่งรากที่เราทำเองนะครับ เราจะนำมาตอนกิ่งมะนาวนะครับ อุปกรณ์ตรงที่มาตอนกิ่งมะนาวนี่มีอะไรบ้างนะครับ ก็ประกอบไปด้วยเชือกนะครับ แล้วก็ตุ้มตอนสำเร็จ อันนี้ก็เป็นตุ้มตอนที่เราใช้ขุยมะพร้าวทำมานะครับ แล้วก็ตัวน้ำยาเร่งรากที่เราผสมไว้ตะเกียนะครับ คัตเตอร์ แล้วก็ตัวของกรรไกรตัดกิ่งนะครับ คราวนี้เริ่มจากเรามาคัดเลือกก่อนนะครับว่า ตัวกิ่งที่เราจะ ตอนมะนาววันนี้นะครับ เราก็เลือกกิ่งที่ เป็นกิ่งที่ เขียวที่เป็น ที่นะครับเขาเรียกว่ากิ่งประมาณปานกลางไม่อ่อนและไม่แก่มากเกินไปนะครับ ผมจะเลือกกิ่งนี้นะครับ ในการตอน ก็เล็มใบเริ่มต้นจากเล็มใบออกก่อนนะครับ เพื่อที่กำหนดจุดในการตอน เดี๋ยวผมจะตอนตรงนี้นะครับ ให้ อยู่ใต้ของตาของกิ่งมะนาวนะครับ ตรงประมาณนี้นะครับ เริ่มจากการที่เราคว้านกิ่งก่อนนะครับ คว้านกิ่งนะครับ ใต้ตานะครับ แบบนี้นะครับ คว้านกิ่งก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือคว้าน แผลเนี่ยประมาณ 1.5 ถึง 2 เซนนะครับ ก็คว้านนะครับคว้านจนรอบ คว้านเสร็จแล้วนะครับ เราก็ปาดแผลจากข้างบนนะครับ ลงล่างนะครับ เพื่อป้องกันการโดน ตัวของ จุดที่มันจะออกรากด้านบนนะครับ แล้วก็แกะตัวของกิ่งเปลือกออกนะครับ แบบนี้นะครับ แกะออกเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการ ขูดตัวของเยื่อนะครับ เยื่อของกิ่งมะนาวเนี่ยครับ ออกนะครับ จนเห็นเป็นตัวของกิ่ง เนื้อของกิ่งนะครับ สีขาวแบบนี้นะครับ ขูดจนรอบนะครับ ขูดจนรอบ ทำไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆอันนี้เราไม่ต้องรีบ เพราะว่ามันจะส่งผลเสียหายต่อ ตัวของ แผลด้านบนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เก็บเคลียร์ตัวของที่เราขูดออกให้หมดแบบนี้นะครับ อันนี้ก็พร้อมเรียบร้อยนะครับ ที่เราจะหุ้มกิ่งนะครับ อันนี้เราก็ทาตัวของน้ำกะปิ น้ำยาเร่งรากของเรานะครับ ที่เราเตรียมมานะครับ ก็ใช้เป็นแปรงนะครับเป็นแปรงจุ่มลงไปที่น้ำยาที่เราเตรียมมานะครับ แบบนี้นะครับแล้วเราก็ทาไปที่ตัวของแผลอย่างเงี้ยนะครับ กะปิ ทาให้เยิ้มๆแบบนี้นะครับ ทาที่แผลแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะทาตัวของน้ำยาของเราแล้ว นี่ก็ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ ซึ่งช่วงที่เราทิ้งไว้ให้แห้งเนี่ยเราก็ ไปควั่นกิ่งตรงกิ่งอื่นก่อนที่จะกลับมาหุ้มนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตว่ามันแห้งแล้วเดี๋ยวหุ้มยังไงครับหุ้มให้ดู เราก็เอาตัวของ ตุ้มสำเร็จนะครับที่เราเตรียมมานะครับกรีด ครึ่งหนึ่งของถุงนะครับกรีดครึ่งหนึ่งของถุงแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการ แหวกออกนะครับแบบนี้แหวกทิ้ง ตุ้มเนี่ยจะให้มีความชื้นก็เราควรจะใส่น้ำไปสักนิดนึงนะครับ การหุ้มก็หุ้มเหมือนเดิมนะครับเหมือนที่ผมเคยนำเสนอไปก็คือ เอาจุกเนี่ยไว้ข้างล่างเพราะว่าเวลาเราไปแกะเนี่ยตัวถ้าเรานี้ไว้ข้างบน รากมันจะมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ทำให้เราเนี่ยแกะออกแล้วมันมีผลกระทบต่อรากนะครับ แต่ถ้าเกิดเราทำแบบนี้เวลาเราไปแกะรากออกกรีดตรงนี้นะครับเราจะทำให้สามารถเอาตุ้มตอนออกได้ง่ายกว่าแล้วก็ผลกระทบ กระเทือนที่จะส่งผลต่อรากนี่น้อยกว่าอันนี้เราก็หุ้มนะครับหุ้มแบบนี้ หุ้มเข้าไปแบบนี้นะครับ ให้บาดแผลเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับเห็นไหมครับแผลมันจะอยู่ตรงกลางนะครับ เสร็จแล้ว ให้เราทำการ ผูกด้วยเชือกนะครับสัก2ทบนะครับ ดึงให้ตึงพอประมาณนะครับอย่าดึงตึงมากเพราะว่ามันจะไปรัดตัวของ เวลามันออกรากมันจะมา อั้นอยู่ด้านบนนะครับ ก็ผูกไว้แบบนี้นะครับทีนี้เราก็ต้องช่วงที่เราตอนเนี่ยเราต้องหมุนตัวของไอตัวกิ่งหุ้มของเราเนี่ยไว้ด้านล่างนะครับเพื่อป้องกัน มันระเหยของตัวของความชื้นของที่ของขุยมะพร้าวนะครับนี้เราก็ มัด เส้นที่2นะครับ มัดด้านล่างต่ำลงมาแบบนี้นะครับ ผูกไปเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าลืมหมุนตัวของ ตุ้มให้ลงมาด้านล่างนะครับ จะสังเกตว่าต้นนี้นะครับมันจะมีกิ่งตอนที่ผมตอนไว้บ้างแล้วนะครับก็ ต้นนี้จะเป็นมะนาวฮาอิตินะครับก็เป็นมะนาวที่ให้ผลผลิตสูงนะครับ จะเป็นพันธุ์ที่ผมเลือกปลูกในสวน มากที่สุดพันธุ์นี้นะครับเพราะว่า จะเห็นได้ว่าใบของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นแคนเกอร์แล้วก็ ผลผลิตของเขาเนี่ยก็จะดกนะครับติดเป็นพวงแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ที่ผมเลือก เอามาปลูกนะครับแล้วก็เลือกที่จะขยายพันธุ์ของเขานะครับคราวนี้นะครับหลังจากที่เราหุ้มกิ่งตอนไปแล้วนะครับประมาณ20วัน ไอตัวเจ้าที่เราทากะปิกับตัวของเครื่องดื่มชูกำลังไปนะครับมันก็จะส่งผลให้การกระตุ้นการออกรากของมะนาวเร็วขึ้นนะครับอันนี้ก็ผมจะยกตัวอย่างตัวของมะนาวที่ผมตอน ด้วยกะปิไปนะครับว่าประมาณ20วัน ก็จะเห็นว่าเนี่ยรากเริ่มมีแล้วครับรากเริ่มออกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นรากเขียวๆนะครับรากเขียวๆรากเขียวๆนะครับด้านล่างนี่รากออกแล้วอันนี้ก็ รากเขียวๆอย่างนี้ก็พร้อมแล้วนะครับอันนี้ประมาณ30กว่าวันละก็พร้อมที่จะตัดเอาไปชำได้เดี๋ยววิธีชำจะมีอย่างไรบ้างเดี๋ยว ไปติดตามรับชมกันนะครับว่าการนำกิ่งของมะนาวไปชำจะมีขั้นตอนยังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับ ครับหลังจากที่เราตอนกิ่งมะนาวเรียบร้อยแล้วนะครับจนมะนาวออกรากเสร็จแล้วคราวนี้เรามาดูขั้นตอนการชำกิ่งนะครับว่าขั้นตอนการชำกิ่งเราจะมีตัวอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับการชำกิ่งมะนาวก็จะประกอบไปด้วยกิ่งมะนาวที่เราตัดมานะครับว่าแล้วก็ถุงขนาด 4x8 นะครับเป็นถุงดำสำหรับชำกิ่งไม้นะครับอันนี้ ที่สวนผมจะมีเยอะว่าใช้บ่อยแล้วก็ไม้ ที่เราเหลาเตรียมไว้นะครับ ประมาณ45เซนนะครับเอาไว้สำหรับ ผูกตัวกิ่งชำของเรานะครับแล้วก็เชือกในการที่เราจะไว้ผูกกิ่งชำนะครับแล้วก็ตัวของขุยมะพร้าวอันนี้ที่เตรียมมาแล้วแล้วก็ใส่ตัวของ น้ำมาเรียบร้อยนะครับเริ่มต้นนะครับวิธีการก็ อันนี้ ตัดตัวของเชือกที่เราใช้ตอนกิ่งออกก่อนนะครับเลือกอย่าให้ไปโดนตรงช่วงที่มันมีรากนะครับ ตัดช่วงที่มันไม่มีรากนะครับ แบบนี้นะครับ แกะออก แล้วก็ปาดจุกด้านล่างนะครับเฉือนให้ขาดนะครับจุกด้านล่างอย่างนี้นะครับ ฉีกออกแบบนี้นะครับ ให้ลงมาด้านล่าง เพื่อที่ให้ผลกระทบต่อรากข้างบนน้อยที่สุดนะ แล้วก็ เมื่อกิ่งตอนพร้อมเนี่ยเราจะมีใบเยอะมากนะครับเราก็ให้เราเนี่ย เอาตัวของใบออกบ้างนะครับให้เหลือไว้ประมาณสัก นิดหน่อยช่วงปลาย ของกิ่งนะครับ แล้วก็จะช่วยในการที่ว่าให้ตัวของกิ่งมะนาวเนี่ยมันแตกรากได้เร็ว แล้วก็แตกยอดอ่อนได้เร็วเนี่ยพอเราเอาใบออกนะครับเขาก็จะทำการแตกยอดใหม่ด้านบนนะครับ รวมทั้งยอดที่มันเป็นโรคเป็น แมงที่มันกินนะครับเราก็ตัดทิ้ง ก็เหลือไว้ประมาณนี้นะครับฝั่งละนิดหน่อย เสร็จแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เราก็เอาตัวของขุยมะพร้าวเนี่ยที่เราเตรียมไว้นะครับเอาขุยมะพร้าว ใส่ไปในถุงนะครับ นี้นะครับ เสร็จแล้วก็นำตัวของเจ้ากิ่งมะนาวที่เราตัดมานะครับ ลงไปแบบนี้ แล้วก็ใส่ไม้ค้ำไว้นะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าตอนที่เราใส่ไม้ค้ำเนี่ยมันไม่ไปโดนตัวกิ่งตอนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการ อัดด้วยขุยมะพร้าวให้แน่นนะครับ อัดให้แน่นนะครับ แล้วก็อย่าลืมเหลือพื้นที่ในการเอาไว้ที่สำหรับรดน้ำ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ ผูกไม่ให้ป้องกันกิ่ง โยกนะครับ โดยการใช้เชือกผูกกับไม้ที่เราเตรียมมานะผูกไว้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วมะนาวที่เรา ชำกิ่ง อันนี้ก็พร้อมที่จะเอาเข้าสู่โรงเรือนนะครับ ก็คือต้องเอาชำเขาไว้ในร่มลำไรนะครับ ไม่ให้ถูกแสงแดดมากเกินไป จะใช้เวลาการชำประมาณสัก10 วันนะครับ ถึง14 วันก็จะพร้อมที่จะสามารถนำไปปลูกได้ อันนี้ก็จะเป็น เทคนิคทั้งหมดที่นำเสนอนะครับ ที่ทางสวนเรามานำเสนอให้ชาวเกษตรกรที่อยากจะทำเองนะครับ ซึ่ง การตอนกิ่งหรือว่าเทคนิคการตอนกิ่งมะนาวด้วยกะปิเนี่ยก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆ ที่เป็น ใช้ต้นทุนต่ำแล้วก็สามารถทำเองได้ครับ ซึ่งทุกคนสามารถทำเองได้นะครับ ถ้าเกิด ดูวิดีโอตัวนี้ไปแล้วเกิดข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถถามหรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็ดำเนินรายการมาถึง สุดท้ายของรายการนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเทคนิค ที่ทางสวนลีลาวดีเราเนี่ยนะครับนำเสนอเพื่อให้ทุกท่านสามารถนำไปทำด้วยตัวเองได้ ซึ่งสวนของเราก็ ใช้ เรียกว่าเกษตรแบบพึ่งพาตนเองนะครับ เพื่อความยั่งยืนตรงนี้ จะเป็นที่ทุกคนสามารถทำได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ทุกท่านสามารถติดตามเทคนิคทางเกษตร ทางช่องรายการนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจทางทีมงานที่ได้มีการนำเทคนิคมานำเสนอให้ทุกท่านด้วยนะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ บ๊ายบายครับ